ครับสวัสดีครับลูกค้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ลูกค้ามาชมงาน พี เค ศูนย์แปดหก เสื้อยืดแขนสั้นเกรด A นะคะ ตัวนี้งานรวมไซส์หลงมาหนึ่งลูก นับเทิร์นอ่ะฮะ หลงมาหนึ่งกระสอบนะคะ รุ่นนี้ รวมไซส์นะคะ รุ่นนี้ ช่วงนี้ลูกค้ามาถามหาเสื้อยืดแขนสั้น <laughs> ยืดแขนสั้น ยู เอส นะคะ คอกลมล้วนหรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อนนะ คะไซส์เลยนะคะ ลาสวีกสวย โอ้ยน้องแมวน่ารักอ่ะ
ไม่เอา
แมว รีวิวเดินทางให้ฟรีเหมือนเดิมนะคะ ลูกค้าจ๋า หลงมาหนึ่งกระสอบรุ่นนี้ ค่าไซส์ S M L X L เลย ผี รีวิวส่งฟรีนะคะ มารับเองลดให้อีกสามร้อย เฉพาะกระสอบรีวิวนะคะ พี่ๆค่ะ ผ้าพับมาเหมือนแบบรีดแล้ว อ๋อ มีปนคอปกด้วย คอกลมปนคอปก ซื้อกระสอบเดียวได้สองอย่าง ซื้อกระสอบเดียวได้สองอย่างเลยนะคะ สวัสดีค่ะ รุ่นนี้ห้าพันห้าค่ะ แต่ว่าน้องติดคอปกมานะคะ เซลล์ให้สี่พันห้าเลยค่ะ สี่พันห้าส่งฟรีนะคะ รุ่นนี้ เซลล์ให้เลย ปกติราคาอยู่ที่ห้าพันห้านะคะ ป้ายนี้ ถ้าเป็นรวมไซส์เกรด A ราคาจะสูงหน่อย นะคะ อุ้ยคอปกก็ยังเป็นแบรนด์นะลูกค้า คอปกก็เป็นแบรนด์นะ ว้าว สวยอะ ไนกี้สีเข้มมาก เซลล์ให้ สี่พันห้าร้อย นะคะ เดินทางให้ฟรีด้วยสำหรับกระสอบนี้นะคะ พี่ๆค่ะ โอ้ โอ้ พับมาดีมากอะแบนฉ่ำเลย ได้ทุกตัวในไลฟ์เลยนะคะ S M L X L นะคะ มีปนคอปกนิดหน่อย เหมือนงาน oversize เลยนะที่เขาปนคอปก คุ้มมากลูกค้า ราคา สี่พันห้าร้อย เหมือนซื้อเกรด B เลย ร้อนเหรอ ทำไมเราไม่เปิดพัดลม ว้าว ลูกค้าคุ้มมากกระสอบนี้ วันก่อนลูกค้าเข้ามาเอางานเสื้อยืดคลาสสีคลาสไซส์ไม่มีให้เลย วันนี้หลงมาลูกหนึ่งนะคะ หลงมาลูกหนึ่งนี่ โอ้ Can I see that? โอ้ยนะผี นะผี อุ้ยแท้ด้วยนะ เดี๋ยวขออนุญาตโชว์ตัวนี้ ลูกค้าแท้ด้วยนะ ปั๊ม เอ้ย สกิน อันนี้มาเลยอ่ะ โอ้ ตัวนี้ได้กี่บาทอ่ะ หลายร้อยอยู่นะ ใส่ดิ ใส่ใส่ ใส่โชว์หน่อย ตัวนี้แพงนะ หลายร้อย วินเทจ มันมีซูเปอร์แมนด้วยอ่ะ แล้วก็เมื่อกี้หน้าน้าผีเหรอ ว้าว สี่พันห้าราคานี้จึ้งมาก ป้าย พี เค อ่ะป้ายสีฟ้านะคะ ลูกค้ารหัส พี เค เหลือไม่เยอะแล้วนะคะ ป้ายนี้ แต่งานเสื้อยืดมีหลงมาลูกเดียวนี้เลย ลูกค้ารับได้กระสอบรีวิวนี้เลยนะคะ เดินทางให้ฟรีด้วย มารับเองเหลือ สี่พันสองร้อย ทุนเท่าไหร่เนี่ย <laughs> แจ้งราคาไปไวไปหน่อย ปกติมัน ห้าพันห้าร้อย นะคะตัวนี้ มันเหมือนสภาพ เอ บี เลย Hello Kitty Hello Kitty คอปกไม่เยอะนะคะ ลูกค้าจ๋า คอปกไม่เยอะ สภาพผ้าก็ประมาณ เอ บี เลยอ่ะ เนี่ย คอปกมาก็คือเป็นแบรนด์อ่ะ คอปกมาเป็นแบรนด์เลย มีคนมัดยอมด้วย สภาพผ้าเหมือนเป็น เอ บี นะ ลูกค้าไม่ได้ใหม่กิบทุกตัวเลย ไม่ได้ใหม่กิบทุกตัวดีแล้วที่เซลล์ <laughs> ดีแล้วที่เซลล์ สี่พันห้าร้อย นะคะ กระสอบนี้กระสอบเดียว มีผ้าก้อนของด้วย ชมรีวิวก่อนได้นะคะ มีถูกใจตัวไหนในนี้ไหม รับรีวิวได้เลย รับรีวิวได้เลยค่ะ ไม่ต้องลุ้น มีกระสอบเดียวนะพี่ๆค่ะ ได้หนึ่งสิทธิ์เท่านั้น ได้หนึ่งสิทธิ์เท่านั้นนะคะ อุ้ย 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 my t-shirt อันนี้สวย อันนี้ใครไม่รู้ สภาพผ้าเกรดรวม เอ บี นะคะพี่ๆค่ะ หรือว่าเป็นแค่กระสอบนี้ไม่รู้อ่ะ หรือเป็นกระสอบนี้ไม่รู้ แต่ สี่พันห้าร้อย ลูกค้าเก็บไว้เถอะ สวย นี่ค่ะ ราคาเบาๆ เอ๊ะน้อง คอปกลายพัง เอ้ยลายตรงสวยมาก โปโลค่ะ น่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ น้องแมว ตัวนี้สวย เก้าสิบ
Nice.
เก้าสิบ โอเค รับรีวิวได้กระสอบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะ รีวิวได้กระสอบนี้เลย ตรงปกแน่นอน <laughs> ไม่มีให้เปิดลุ้นนะคะมีกระสอบเดียวค่ะตัวนี้ฝากชมย้อนหลังได้นะคะพี่ๆค่ะ พี เค ศูนย์แปดหก เสื้อยืดแขนสั้นนะคะ